จังหวัดเชียงรายเห็นชอบให้มีการดาเนินการศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลในระดับอําเภออาเภอละหนึ่งแห่งโดยให้พัฒนาการอําเภอจัดตั้งคณะกรรมการการคัดเลือกโดยมีท่านนายอําเภอเป็นประธานในการคัดเลือก,ก,ลอกผลการคัดเลือกหมู่บ้านม่วงคำหมู่ที่7ตําตบลเกาะช้างอาเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลในระดับอําเภอโดยมีกิจกรรมในศูนย์เรียนรู้ดังนี้ 1. ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลบ้านแสงตะวัน นางยมลภาเกย็น็น 2. ศูนย์เรียนรู้กรเกษตรทฤษฎีใหม่นายธนดลมหาพรม 3. ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนศูนย์ส,สม,มุนไพรบำบัดบ,บ้านโมงคำเฮือนพยาสปาพื้นบ้านนางลักษนาเกยน็น ามส,สิบสิบคือสูตรคลิกชีวิตของเกษตรกรไทยพี่นอ้องชา,นา,าวนาชาวสวนชาวไร่จำสูตรเด็ดนี้ไว้ใจสูตเส้นทางความยัง่งยืนประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่พอ่อหล จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุลขอเพียงให้มีแหล่งนนะ้ำมีสวนไรนะ่น้ ไี่หมพ่อหวงเพื่อบูวชนนบนํนำมาใช้ไม่สับสนในพภกน้องน้าโมเดลีกโพบลูกไม้ฮาระดับไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใส Thank you. ชีวิตมีชิตความยากจนศิษยีใหม่พอหลวงพระพวงชนน้อมนำมาใช้ไม่สับสนในโพรงหองนาโมเดลที่โพกลูกไม่ห้าระดับ